สวัสดีครับมาพบกับผมครับเซลทิวนะครับจากโยรัชดานะครับวันนี้ผมนะครับจะมานำเสนอครับ Ford Everest 2.0 Bi-Turbo ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า Projector นะครับมีไฟตัดหมอกครับเป็นไฟ LED นะครับผม มาพร้อมล้อนะครับล้ออัลลอยนะครับจากโรงงานนะครับขอบ 20 นะครับยางเป็นยางปี 21 นะครับผมกระจกก็เป็นครอบด้วยโครเมียมนะครับผม เป็นแบบใหม่แล้วครับผมตัดด้วยดำนะครับผม มือจับนะครับมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับผม เครื่องค่อนข้างที่จะใหม่นะครับตัวนี้จะเอี่ยมมากนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาครับผมเงางามมากครับ ตัวนี้นะครับผมมีตัวเบรกอัตโนมัตินะครับมีการออกนอกเลนมีถอยจอดแบบอัตโนมัติให้นะครับตัวนี้นะครับผมครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 2.0 Bi-Turbo นะครับ Titanium Plus ขับ 4 นะครับตัวนี้จะมีสลูปด้วยครับเป็น SUV นะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งที่สะดวกสบายนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์แบบ10 speed นะครับผมเป็นมาแบบเกียร์10 speed นะครับหน้าจอครับผมระบบแอร์ครับระบบไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ วิ่งน้อยมากครับ 8,000 กว่ากิโลเองนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบสลูปนะครับเป็นระบบไฟนะครับอันนี้เป็นห้องผู้โดยสารแถว2นะครับเบาะสามารถพับได้นะครับเบาะตัวนี้ยังเป็นพับแบบ manual อยู่นะครับสามารถพับได้นะครับแถวที่3จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับสามารถพับได้เก็บของได้ฝากระโปรงท้ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งหมดนะครับ เบาะแถว3พับได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะครับมีครบนะครับมาครบเลยครับแม่ลงแม่แรงอะไรทุกอย่างครับประตูหลังนะครับเป็นประตูไฟฟ้านะครับ นะครับ Ford Everest Titanium Plus ขับ4สลูปนะครับตัวท็อปสุดนะครับผมราคาไม่ควรพลาดครับป้ายแดงอยู่ที่ 1,799,000 ครับเราขายเพียงแค่อยู่ที่ 1,390,000 บาทครับสำหรับนะครับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับจองออนไลน์เข้ามานะครับผมมีส่วนลดให้นะครับผมลดให้ทันทีครับ 10,000 บาทครับเหลือแค่ 15,000 บาทครับผมดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่4 ปีนะครับอยู่ที่ 2.79 ครับเป็นดอกเบี้ยพิเศษครับจากทางเรานะครับครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้โดยตรงครับเซลทิวนะครับ062ครับ350 9238ครับผมพร้อมที่ดูแลกับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับทางเรามีรถให้ท่านเลือกสรร หรือเลือกชมหรือเลือกมากมายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลทิวนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ